สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามกับช่องอัดไทยนะครับวันนี้ก็มาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนนักสะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่านะครับก็ได้นำข้อมูลมาฝากกันกับช่องอัดไทยอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบงค์อีกเช่นเคยนะครับชมคลิปแบงค์ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเป็นเหรียญอะไรก็จะทำคลิปมาอีกเช่นเคยนะครับแต่คลิปนี้ก็มาชมคลิปต่อกันเลยนะครับเป็นคลิปแบงค์นะครับวันนี้มาดูว่าแบงค์แบบไหนที่น่าเก็บสะสมเป็นเลขตองเลขเบิ้ลและก็เลขกระจกเป็นแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเก็บแล้วจะมีราคาไหมอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าพูดถึงการสะสมนะครับ ก็ถือว่า นักสะสมนะครับ ก็จะชอบแน่นอนละเป็นเลขสวยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเลข ตองนะครับ อย่างที่เห็นในภาพนะครับก็ถือว่าเป็นแบงค์ที่น่าเก็บสะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่าแบงค์ใหม่ก็เก็บสะสมได้นะครับแต่ว่าถ้าพบเจอในแบงค์ใหม่ๆก็จะดีนะครับ ถ้าอยากซื้ออยากขายกันก็ถือว่าเป็นแบงค์อีกหนึ่งแบงค์ที่ว่า จะมีราคาที่เพิ่มขึ้นจากหน้าแบงค์นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือว่า Shopee นะครับที่เขาประกาศขายกันกับแบบเลขสวย เลขเบิ้ลเลขตองเลขกระจกนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้คลิกเข้าไปดูได้นะครับ หรือเราอยากโพสต์ขายก็สามารถโพสต์ขายได้ใน Facebook ของเราก็สามารถถ่ายรูปแบงค์หรือเหรียญนะครับของเรานะครับโพสต์ขายได้ใน Facebook ของเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งแบบออนไลน์ที่ทุกวันนี้ง่ายๆนะครับกับการถ่ายรูปเหรียญโพสต์หรือถ่ายรูปแบงค์โพสต์ขายนะครับใน Facebook ตัวเองนะครับหรือจะเข้าไปดูตามเพจ Facebook นะครับที่เขาประกาศรับซื้อรับขายกันนะครับ ก็ลองดูนะครับวันนี้ก็ได้นำมาให้ดูนะครับอย่าง ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นเลขแบบตองนะครับก็สามารถเก็บได้นะครับก็ถือว่าเป็นเลข ที่สวย สามารถเก็บไว้เป็นขวัญถุง หรือเก็บไว้ฝากเพื่อนๆให้ญาติๆก็ได้นะครับเป็นของที่ระลึกเป็นของฝาก เป็นของ รับขวัญอะไรก็ได้นะครับนี่ครับ อย่างเลขที่นำมาให้ชมอยู่นี้นะครับอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นเลขสวยนะครับ เดี๋ยว นำมาให้ชมนะครับ อย่างนี้ก็เก็บได้นะครับ อย่างนี้ตอง9ตอง7ตอง9อย่างนี้ก็เก็บได้นะครับถือว่าเป็นเลขสวยเลขมงคลนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบงค์เลขสวยนะครับเป็นชนิดราคา20 บาทนะครับ หรือจะเป็นชนิดราคาไหนก็ได้ถ้าเป็นเลขที่สวยก็เก็บไว้ได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับแบงค์พ่อหลวงรัชกาลที่9นี้นะครับ ไม่ผลิตอีกแล้วนะครับจะเป็นแบงค์ไหนจะเลขสวยหรือไม่สวยถ้าใครมีพอจะหาเก็บได้ก็เก็บไว้นะครับเพื่อเป็น คุณค่าทางจิตใจมีคุณค่าทุกอย่างนะครับราคานั้นก็อยู่ที่หน้าแบงค์อยู่แล้วไม่มีการประกาศเลิกใช้นะครับยิ่งจะเป็นเลขสวยก็อย่างที่บอกยิ่งดีนะครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับก็นำมาให้ดูกันนะครับว่า เลขแบบไหนที่น่าเก็บนะครับอย่างที่เห็นนี้ก็น่าเก็บครับเก็บได้นะครับ เก็บสะสมไปดูนะครับ มีความสุขนะครับได้เก็บสะสม อย่างที่เห็นนะครับเป็นลูกเลขคู่เลขเบิ้ลเลขตองนะครับ อย่างแบงค์ร้อยอย่างนี้ก็อย่างเลขที่เห็นนะครับ ก็สามารถเก็บได้นะครับ หรือใครเก็บแล้วอยากขายก็สามารถถ่ายรูปเหรียญโพสต์ขายหรือแบงค์โพสต์ขายใน Facebook ของเราได้นะครับหรือจะทำเป็นเพจสร้างเพจขึ้นมาใน Facebook ก็สามารถทำได้นะครับสร้างเพจขายเลยก็ได้นะครับนี่อย่างเลขนี้ก็ถือว่าเป็นเลขที่สวยใช้ได้นะครับ เก็บไว้เป็นขวัญถุงหรือเก็บไว้ฝาก เพื่อนๆในวาระดีๆนะครับก็สามารถ ทำ เป็นของขวัญได้นะครับ กับวัน วาระสำคัญ ของญาติของเพื่อนหรือ ให้เป็นของขวัญกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือกับลูกกับหลานเพื่อไว้เป็นของขวัญก็ดีนะครับนี่ครับ เลขสวยๆหรือใครมีเยอะอยากขายก็ขายได้นะครับสามารถถ่ายรูปแบงค์ของเราอย่างที่บอกโพสต์ขายได้หรือจะเข้าไปโพสต์ขายใน Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะครับทุกวันนี้ ถ้าเป็นแบงค์เลขสวยก็จะ มีราคาขึ้นกว่าหน้าแบงค์แน่นอนลองเข้าไปชมดูได้นะครับว่าเขาซื้อขายกันยังไงราคาแบงค์แต่ละแบงค์เลขสวยเลขงามนั้นเลขตองเลขเบิ้ลนั้นราคาอยู่ที่เท่าไหร่เลขกระจกอยู่ที่เท่าไหร่ก็เข้าไปดูได้นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเลขสวยนะครับอย่างที่นำมาให้ชมนะครับเป็นเลขคู่ แล้วก็ แบบ ถ้าเป็นแบบกระจกนะครับนี่ครับ989 898อย่างนี้ก็ถือว่าเลขสวย ลองดูนะครับก่อนจะใช้ก็ลองพลิกเก็บ มาดูสักนิดนึงนะครับเผื่อจะมีเลขที่สวยๆอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเลขกระจกนะครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับ ก็ถือว่าเป็นเลขกระจก ก็จะมีค่าถ้าเป็นแบงค์ใหม่ๆเลยยิ่งดีนะครับแบงค์ที่ไม่ผ่านการใช้งานนั้นยิ่งจะมีราคาที่สูงขึ้นนะครับ อย่างเลขนี้ก็ถือว่าเป็น เลขกระจกนะครับดูนะครับ นี่ครับแบงค์ชนิดราคา20 บาทอย่างนี้ก็เป็นเลขกระจกนะครับ334 1433นี้ก็เป็นเลขกระจกนะครับ พิถีพิถันกับการใช้สักนิดนึงก่อนจะใช้ก็หยิบมาดูเลขก่อนก็ถือว่าดีนะครับเผื่อจะเจอเลขกระจกเลขสวยๆนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นเลขกระจกนะครับ877 9778อย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นเลขที่สวย เป็นเลขกระจกนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าเลขกระจกนะครับก็จะเพิ่มมูลค่ากับ แบงค์ของเราได้นะครับ ก่อนใช้จ่ายอะไรก็ลองพลิกดูสักนิดนึงนะครับราคาก็จะสูงขึ้นกว่าหน้าแบงค์แน่นอนนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ ของแบงค์ว่าเก่าใหม่ขนาดไหนนะครับ สำหรับคนที่อยากเก็บเลขสวยๆก็นำมาฝากว่าเป็นแบบไหนเลขกระจกเป็นแบบไหนเลขคู่เลขตองก็ลองดูนะครับ เผื่อจะ เจอนะครับก่อนใช้ก็ลองนำมาตรวจสอบดูนะครับ แล้วก็การซื้อการขายก็อย่างที่บอกนะครับเข้าไปดูใน Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะครับ ว่าเขาซื้อขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับราคา เลขกระจกราคาเลขตองราคาเลขเบิ้ลนะครับ ก็จะได้รู้กันนะครับ กับการซื้อขายแบงค์เลขสวย หรือเราจะเก็บไว้ก็ได้นะครับเป็นขวัญถุงนะครับเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองก้าวหน้าก้าวหลังก็ได้นะครับ เลขไม่ว่าจะเป็นเลขตองเลขเบิ้ลเลขกระจกถือว่าดีนะครับ ถ้าพบเจอก็สามารถเก็บไว้ได้ครับเพราะว่าจะอัพราคาแบงค์ของเราให้สูงขึ้นได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีง่ายๆกับการใช้จ่ายเงินก็ต้องตรวจดูสักนิดนึงเพื่อความละเอียดนะครับ จะได้เลขที่สวยๆเก็บไว้ดูเก็บไว้ชม สะสมเวลานำออกมาดูก็จะมีความสุขนะครับกับการเก็บสะสมธนบัตรไม่ว่าจะเป็นเหรียญเป็นแบงค์นะครับก็ลองดูนะครับหลายๆเลขหลายๆ หมวดหลายๆหมู่นะครับว่าเป็นเลขแบบไหนที่น่าเก็บสะสมวันนี้คลิป นี้ช่องอัดไทยก็ได้นำมาฝากนะครับกับเลขเบิ้ลเลขตองเลขกระจกนะครับ ก็ได้นำมาให้ดูกันนะครับ สามารถ ก่อนใช้ก็ตรวจดู สักนิดนึงก่อนจะใช้จ่ายแบงค์นะครับพิถีพิถันสักนิดนึง รับรองเจอแน่นอนครับเพราะว่าแบงค์นั้นผลิตออกมานั้น เลขก็ไม่ซ้ำตัวกันนะครับมีเรียงมีเบิ้ลมีตอง มีสลับหน้าสลับหลังกัน ทุกแบงค์นะครับลองดูสังเกตดูนะครับ ก็จะได้เลขสวยๆไว้ครอบครองสำหรับใครที่ชอบเก็บสะสมนะครับ หรือใครที่อยากซื้ออยากขายก็อย่างที่บอกนะครับลองเข้าไปดูได้ในเพจ Facebook หรือจะเป็น Facebook ส่วนตัวของเราก็สามารถถ่ายรูปแบงค์ของเราที่อยากขายเสนอขายได้เลยนะครับราคาขึ้นอยู่กับเราตกลงกันได้กับคนซื้อคนขายนะครับหรือจะเข้าไปดูราคากันได้ที่ Lazada หรือ Shopee หรือจะโพสต์ลงขายใน Lazada Shopee ก็ได้นะครับก็ลองศึกษาดูนะครับเป็นวิธีง่ายที่ทุกวันนี้สามารถทำได้นะครับกับการซื้อขายทางออนไลน์นะครับวันนี้ก็ได้นำมาบอกกับ แบงค์เลขสวยแบงค์เลขเบิ้ลเลขตองเลขกระจกนะครับวันนี้นำมาให้ชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยกับช่องอัดไทยนะครับคลิปหน้าจะเป็นแบงค์หรือเป็นเหรียญก็คอยติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่าง ทางช่องของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับผม